Please put your hands together. 1, 2, 3.
Good morning, student. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
Sit down, please.
Thank you, teacher.
ขอนั่งเรียบร้อยนะคะ นั่งตัวตรง ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ไม่พร้อมค่ะหนึ่งครั้ง สองครั้ง ทดสอบความพร้อมสามทุกอย่าง Are you ready?
Yes, we are.
นั่งตัวตรง ทุกอย่างสาม ยังค่ะหนึ่งสองสาม เก่งมากน่ารักมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการบอกเวลา จุดประสงค์นักเรียนสามารถบอกเวลาและเขียนเวลาได้นะคะ เอาอันดับแรกที่เชื่อย้ายนักเรียน อ่านอันนี้ก่อนนะคะ อ่านพร้อมกันเสียงดังฟังชัดหนึ่งเที่ยวหนึ่งสองสาม
การเรียนต้องลำบาก อดทนอุตสาหะ ไม่หวังสุข การเรียนต้องเงียบสงบ มีระเบียบเคารพกฎ ไม่หวังสนุก
นะคะน่ารักมากนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไป ก่อนที่จะเรียนเรื่องการบอกเวลานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบอกเวลากลางวันและก็กลางคืน ให้นักเรียนท่องมาตราเวลาพร้อมกันหนึ่งเที่ยว พร้อมไหมคะ เดี๋ยวยังค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อม
มาเรียบร้อยค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
60 วินาทีเป็น1 นาที 60 นาทีเป็น1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเป็น1 วัน 7 วันเป็น1 สัปดาห์ 30 วันเป็น1 เดือน 52 สัปดาห์เป็น1 ปี 12 เดือนเป็น1 ปี 365 วันเป็น1 ปี
น่ารักมากนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตอนนี้ นะคะตอนนี้นั่งตัวตรงไม่ทำอะไรทั้งสิ้นจักรินวางดินสอก่อนจักรินมองมาด้านหน้าค่ะ นักเรียนดูทีนี้เราจะเรียนเรื่องการบอกเวลาใช่ไหมคะนักเรียนจุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถบอกเวลาและ เขียนเวลาได้นะคะอันดับแรกเรามาดูนาฬิกาก่อนมาทำความรู้จักกับนาฬิกาก่อนบางคนยังไม่รู้จักว่านาฬิกามีเข็มกี่เข็มเอาทีนี้นักเรียนมาดูอันนี้เข็มอะไรคะนักเรียน เข็มยาวบอก นาทีอันนี้เข็ม สั้นบอก และอันนี้มันไม่มีเข็มวินาทีให้นักเรียนดูข้างบนค่ะสีแดงๆนั้นเป็นเข็มวินาทีนะคะเพราะฉะนั้นนาฬิกา นักเรียนดูมี3เข็มนะคะเข็มยาวเข็มสั้นแล้วก็เข็มวินาทีทีนี้นักเรียนมาดูว่าหน้าปัดของนาฬิกา มีเลข อะไรบ้างที่ปรากฏอยู่หน้าปัดนาฬิกาคะ
เลข 1 ถึง 12
ถูกต้องนะคะหน้าปัดนาฬิกามีเลข1ถึงเลข12นะคะทีนี้นักเรียนดูค่ะ ทีนี้นักเรียนดูเดี๋ยวชื่อจะถามนักเรียนนะคะ ถามว่า <coughs> เราจะพูดเรื่องกลางวันก่อนนะคะ กลางวันก่อนนะคะ เอานักเรียนดูที่นาฬิกา ไหนใครอ่านได้ยกมือขึ้น กี่นาฬิกาครับ
6 นาฬิกาครับ
ยืนขึ้น
6 นาฬิกา
6 นาฬิกาถูกต้องไหมคะนักเรียนถูกต้องนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปกลางวันนะคะกลางวัน อันนี้ใครอ่านได้ยืนขึ้นค่ะกี่นาฬิกาคะ
7:10 ค่ะ
อะไรนะคะ
7:10 ค่ะ
7:10 ถูกไหมคะนักเรียนถูกนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปอยากจะถามจักรินมากเลยนะคะเอาจักรินยืนขึ้น ง่ายๆนะคะจักริน ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
7:11ครับ
ฮะ ดูให้ดีค่ะดูให้ดีค่ะ กี่นาทีคะนักเรียน อ๋อ จักรินนั่งลงค่ะจินช่วยน่ารักมากปรบมือให้จินหน่อยค่ะนักเรียนโอ้น่ารักมากมีตัวช่วยป.4/1มีตัวช่วยค่ะอ้าวขณะนี้เวลาเท่าไหร่ครับ ถูกต้องไหมคะนักเรียนถูกต้องปรบมือให้หน่อยค่ะน่ารักมากนะคะนักเรียนเห็นไหมห้องเราต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจักริน เอาใหม่นะคะ นี่กลางวันใช่ไหมคะนักเรียนต่อไป กลางคืน กลางคืนนะคะ ใครอ่านได้ กลางคืนนะคะกลางคืน เอา เดี๋ยวมือลงก่อนค่ะ ตอบค่ะตอบ เอาตอบไม่ได้เอา
19 นาฬิกา
19 นาฬิกานะคะถูกต้องไหมคะนักเรียนถูกต้องนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ น่ารักมากนะคะ19 นาฬิกาต่อไป นักเรียนอย่าลืมว่าตรงนี้18 นาฬิกา19 นาฬิกา20 นาฬิกา21 นาฬิกาไปเรื่อยๆอ้าวตรงนี้ใครอ่านได้ เนติปกรณ์ขณะนี้เวลา
20:30 น.ครับ
20:30 น.ถูกไหมคะนักเรียนถูกต้องนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ นี่คือการบอกเวลากลางวันและก็กลางคืนนะคะกลางวันและกลางคืนต่อไป นักเรียนเปิดหนังสือหน้า186ค่ะ